ถ้าพูดว่าย่านไหนในกรุงเทพคึกคักและน่าอยู่ที่สุด ย่านสุขุมวิทจะต้องเข้ามาเป็นอันดับต้นๆ แน่ๆ เพราะนอกจากจะเป็นย่านที่มีการเติบโตสูง เดินทางสะดวกแล้ว ยังเป็นแหล่ง ซี บี ดี ของกรุงเทพที่หลายคนก็ใช้ชีวิตอยู่บนถนนเส้นนี้แทบทุกวันอีกด้วย และทำเลที่เตะตาผู้อยู่อาศัยมากที่สุดบนเส้นสุขุมวิทก็ต้องให้ Ekkamai นี่แหละ ถนนเส้นเล็กๆที่ฮอตฮิตตลอดกาลและมีความต้องการสูงเสมอ เพราะเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายสำหรับคนเมือง ในระยะรัศมีเพียง ห้าถึงสิบห้า นาที ก็มีสถานที่สำคัญครบจากข้อมูล ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ย่าน Ekkamai คือหนึ่งในทำเลที่มีผู้เข้าชมคอนโดให้เช่ามากที่สุดในกรุงเทพ และมีความต้องการเช่าสูง ด้วยตัวเลขผลตอบแทน Rental Yield การันตีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าดีมาก ๆ ทำให้หลาย ๆ คนเลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ย่านนี้เพื่อปล่อยเช่า ถึงอย่างนั้น Ekkamai หนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็น Prime Location ของกรุงเทพ การลงทุนในคอนโดมิเนียมใหม่นับเป็นความคุ้มค่าที่สุด เพราะในช่วงปีหลังๆมานี้แทบไม่มีคอนโดมิเนียมใหม่เกิดขึ้นบนริมถนน Ekkamai เลย โครงการดีไซน์คอนโดมิเนียมใหม่ล่าสุดอย่าง Reference Ekkamai จึงเป็นที่จับตาของนักลงทุนที่สุดในเวลานี้เลยล่ะ นั่นเพราะ Reference Ekkamai ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพบริเวณ Ekkamai ซอยหนึ่งริมถนนแบบไม่ต้องเข้าซอย มาพร้อมคอนเซปต์สุดโดดเด่นอย่าง Simplicity in Design ที่เน้นความเรียบหรู หยิบจับเอาดีไซน์แบบคลาสสิกมาเจอกับดีไซน์โมเดิร์นสร้าง Modern Timeless Design ที่เหนือกาลเวลา สะดุดตา แต่ก็ยังเรียบหรู แถมจำนวนยูนิตน้อย เหมาะกับการพักผ่อนสุดๆ และ type ที่ผู้เช่าให้ความสนใจเป็นอย่างมาก คงหนีไม่พ้น one bedroom ที่ได้พื้นที่เริ่มต้นถึง สามสิบสี่จุดห้าห้า ตารางเมตร ดีไซน์โมเดิร์นแต่งครบพร้อม Iconic Pieces by NORSE เฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดังจากสแกนดิเนเวีย และแบ่งโซนเป็นสัดส่วนจัดฟังก์ชันได้ดี ใครกำลังมองหาการลงทุนอสังหาเพื่อ Passive Income Reference Ekkamai คือคำตอบของการลงทุนเพื่อปล่อยเช่าที่ดีที่สุดในเวลานี้ แวะมาชมที่ Sales Gallery กันได้เลย